สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ริมห้วยเหมือนเดิมนะครับ กำลังมาดูต้น หางไหลแดงนะฮะ ไหลแดง หางไหลแดงนะฮะตัวนี้เป็นสมุนไพรมีพิษนะครับ เป็นสมุนไพรมีพิษที่คนสมัยโบราณใช้เบื่อปลานะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็มีสรรพคุณทางยาอยู่นะครับ ใช้ส่วนของรากหรือส่วนของเถานะครับ ตัวนี้นะ มีรสเมาเอียนนะฮะ เมาเอียนเล็กน้อยนะครับ มักจะใช้คู่กันนะครับ ไหลแดงกับ หางไหลขาวนะครับ ถ่ายเส้นเอ็นทำให้เส้นเอ็นหย่อนนะฮะถ่ายลมถ่ายเสมหะ ขับระดูนะฮะ แก้ระดูที่เป็นลิ่มเป็นก้อนเน่าเหม็นนะฮะ ตัว หางไหลแดง กับหางไหลขาวเนี่ยจะใช้คู่กันนะครับ อย่างที่บอกนะครับ นะ คนสมัยโบราณจะใช้เบื่อปลานะแต่ว่าของเราเอามาใช้ถ่ายเส้นเอ็นนะฮะ แก้ระดูต่างๆนะครับ แต่เป็นไม้มีพิษนะฮะ ใช้ไม่เป็นก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ นี่กำลังแตกยอดอ่อนนะ ดอกจะเป็นพวงนะฮะเนี่ย ลักษณะลักษณะดอกนะแต่ยังไม่บานนะครับ เนี่ยลักษณะช่อดอกนะ ยังไม่บาน นี่นะฮะ เป็นไม้เถาฮะใช้เถาที่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้เถาเล็กนะ เถาใหญ่คงอยู่ข้างในนะฮะ จะดูหน้าตัดแยกกันออกก็ตรงส่วนของยอดแล้วก็ส่วนของหน้าตัดนะฮะ นะ วงด้านในจะเป็นสีแดงนะกับสีขาวนะครับความแตกต่าง นะ มาเจออยู่ริมห้วยก็เลยถ่ายมาฝากกันนะครับ แฟนๆ channel หมอยาข้างบ้านนะฮะ ตัวนี้เป็นสมุนไพรอันตรายนะฮะ แนะนำให้รู้จักนะฮะแต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ครับ ก็มาแนะนำกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ